อ่าค่อยๆถอยเช็คซ้ายเช็คขวาช้าๆเรื่อยๆให้มันอยู่กึ่งกลางพอๆดีกันอ่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกพื้นฐานนะครับเพราะว่ามีการเก่งมาก หลังจากที่ขึ้นรถแล้วไม่ถึงห้านาทีนะครับเก่งมาก เอาละหยุดรถดีเดินหน้าขึ้นมาเลย ตอนเดินหน้าให้เร่งมาด้วยพอประมาณนึงเสร็จแล้วก็พอจะผ่านช่องกลวยแล้วก็ช้าๆ ไปเรื่อยๆบอสเดินไปเรื่อยๆ โอเค ถอยหลังกลับไป รถหยุดสนิทด้วยรถหยุดสนิทด้วยเดี๋ยวมันจะหลอนตัวเองรถต้องหยุดให้สนิทก่อนที่จะเปลี่ยนเกียร์ เช็คดีๆซ้ายขวาใจเย็น ตอนนี้รถด้านขวาจะเบียดนะดูดีๆดูช่องไฟดีๆ ดูกึ่งกลางระหว่างซ้ายขวา ใช้เบี้ยวไปทางซ้ายนิดนึงเออนั่นแหละ โอเคคืนขวาตรงๆ เล็งดีๆเล็งดีๆรถเริ่มเบี้ยวซ้ายแล้วเออโอเคถูกต้องถอยไปเรื่อยๆ โอเคเยี่ยมอย่างนั้นแหละถูกต้อง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆไปเรื่อยๆจะได้เดินหน้าได้ดีๆหน่อย โอเคพอหยุดรถ เดินหน้าขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวรอบนี้จะทำให้มันแคบลงนิดนึงนะเพราะว่ายังกว้างอยู่ตอนนี้ยังถอยสบายอยู่ ดันไปเรื่อยๆเดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราขยับเสาให้แคบลงนะครับ เรามาดูว่าฝีมือการถอยเป็นยังไงบ้างนะครับ ความเข้าใจของบอส โอเคหรือยังนะครับ ดูเปรียบเทียบกันซ้ายขวาด้วย ช้าๆอย่าปล่อยเบรกเยอะ ช้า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 ๆคืนขวาคืนขวา ขวาตัวเองหมุนไปทางขวา ชนแล้วมันชนแล้วเออนั่นแหละโอเคปล่อยผ่านไป ปล่อยตรงๆไปปล่อยตรงๆไป ถอยผ่านเลยถอยผ่านไปเฉยๆหมุนพวงมาลัยไปทางขวาน่ะขวาตัวเอง หมุนพวงมาลัยทางขวาตัวเองแล้วก็ถอยต่อไป โอเคถูกแล้วโอเคถูกแล้วถอยเลยถอยไปโอเค คืนด้วยใช้แล้วคืน มีการชนเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ สวัสดีครับถ้าชอบการสอนสไตล์ครูต้านะครับก็ติดตามได้ที่ช่องมมสสอนขับรถยนต์นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ